ดอกแล้วบอกชื่อเราข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ Siam Variety นะครับ
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
วันนี้นะครับโอ๊ตได้มาที่วัด
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่า
ดอยคำนะครับ วัดพระธาตุดอยคำมากับแม่และน้องสาวนะครับ
สาธุ สาธุ
วันนี้ก็มาแก้บนนะครับ
แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ
ซึ่งวัดนี้นะครับก็จะเป็น
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้
วัดที่ขึ้นชื่อนะครับในเรื่องของการบนบานศาลกล่าว
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสนั้นให้พลาดไป
แล้วก็ประสบความสำเร็จก็จะมาแก้บนที่นี่นะครับ บริเวณวัดก็จะกว้างขวางนะครับ
เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้น
ในอดีตโอ๊ตเคยมาวัดนี้นะครับตั้งแต่ ยังไม่มี
เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้ขอกับตัวแขวนไว้กับตัวแล้วขอกับเหรียญของมัน
การบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับณ ตอนนั้นเป็นวัดโบราณนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับการบูรณะสังขรณ์ปฏิสังขรณ์เพราะว่า
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่า
เป็นวัดที่พุทธศาสนิกชนมาเยอะแยะมากมาย
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จในโดยง่าย
แล้วก็มีการ
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้
บนบานนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จกันเยอะมากนะครับ
ก็ขอเชิญทั้งหลายบูชาได้ที่ที่วัดอุโมงค์องค์โสภาพระธาตุดอยคำ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
มีความเชื่อนะครับ เป็นวัด ที่ ได้รับ การ สร้างโดย
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน
พระนางจามเทวีนะครับ
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา
พระนางจามเทวีก็เป็นปฐมกษัตริย์ของล้านนานะครับ
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้
ซึ่งพระองค์
มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
เป็นกษัตริยา เป็นกษัตริย์ที่เป็นปฐมฤกษ์ของ
เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน
ล้านนาไทยนะครับ ซึ่ง
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไป
ได้ปกครอง ที่เมืองฮิริพุนชัยหรือว่า
เราจะให้ท่านกับตัวเท่าไหร่ห้าพวงพันพวง
จังหวัดลำพูนณปัจจุบันนี้นะครับ
การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วให้จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา
ณ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะครับ
ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
อยู่ที่เวลาประมาณแปดโมงเช้านะครับ แม่โอ๊ตได้แก้บนดอกมะลินะครับ
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วย
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าพวงนะครับ
แล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ
การขอของแม่โอ๊ตนะครับใช้เวลาประมาณไม่ถึงหนึ่งปีนะครับ
แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย
ก็สำเร็จนะครับ
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสเราให้พลาดไป เชิญรับไปด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย
วัดนี้นะครับโอ๊ตเคยมากับลุงพลป้าแตนนะครับ ซึ่งลุงพลป้าแตนก็มาขอพรที่นี่เช่นกันนะครับ
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสเราให้พลาด
แล้วก็ได้เจอกับเจ้าท่านเจ้าอาวาสณตรงนี้นะครับ
เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้น
แล้วก็ตอนนั้นโอ๊ตมากับป้าดามาราธอนด้วยนะครับ แล้วป้าดามาราธอนก็
เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้ขอกับตัวแขวนไว้กับตัวแล้วขอกับเหรียญของเรา
แก้บนสำเร็จไปแล้วหนึ่งอย่างนะครับในการไปประเทศแคนาดานะครับ
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไร
สำหรับการขอพร ครั้งที่สองนะครับที่ป้าดามาราธอนได้ขอนะครับ
ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านั้น
ถ้าประสบความสำเร็จนะครับก็จะได้มาแก้บนให้ป้าดามาราธอนอีกรอบหนึ่งนะครับ
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จในโดยง่าย เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
ก็ ทั้ง พุทธศาสนิกชนนักท่องเที่ยวและชาวต่างชาตินะครับส่วนมากชาวต่างชาติจะไม่ได้มาวัดนี้เท่าไหร่นักนะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ส่วนมากจะเป็นคนไทยนะครับ ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง
แล้วก็จะมี วิหารแห่งนี้นะครับก็จะเป็นวิหารแบบล้านนาไทยนะครับซึ่ง
แล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา
อาจะเป็นวิหารเล็กๆนะครับ
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้
ไม่ใหญ่มากนะครับ
มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด
วันนี้นะครับมีการแห่สะล้อซอซึงด้วยนะครับแบบล้านนานะครับ
เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไป
วันนี้วันอาทิตย์นะครับ
เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย
ก็จะมี
การแก้บนก็เหมือนกัน
พระพิฆเนศนะครับ
เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา
สำหรับพี่ๆ
ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
เอฟซี นะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
อ่า
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วย
ก็อยากให้มาเที่ยวกันที่วัดพระธาตุ
แล้วก็กล่าวว่า สาธุ
ดอยคำกันเยอะๆนะครับแล้วก็สามารถมา
สาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ
ขอพรนะครับที่นี่ได้นะครับ
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้ครับ เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสเราให้พลาด
วัดแห่งนี้นะครับเคยมีการ แสดงละครด้วยนะครับ
เชิญท่านทั้งหลายได้มาบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา
ได้ถ่ายทำละคร ในอดีตนะครับ
เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไร
นี่นะครับโอ๊ตเคยถ่ายรูปกับลุงพล ณตรงนี้ด้วยนะครับ
ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้
ซึ่งการขอพรนะครับก็จะขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นขอพรชนิดไหนนะครับยกตัวอย่างเช่น
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน
การขอพรให้ขายที่ได้ได้เลื่อนตำแหน่ง
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
สอบติดนะครับ เป็นต้นนะครับ ส่วนบริเวณด้านหลังนี้นะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์
ก็มีการบูรณะ พัฒนาปฏิสังขรณ์ต่างๆเยอะ ขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียง
ยกตัวอย่างเช่นนะครับ พระพุทธรูปนะครับ
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา
ปางนี้นะคะปางห้ามญาตินี้ก็จะสร้างขึ้นใหม่เช่นกันนะครับ
ข้าพเจ้าชื่อนี้ ข้าพเจ้าช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไร
ศาลานี้ก็สร้างขึ้นใหม่นะครับ ตอนนั้นที่โอ๊ตมาเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับลานบริเวณนี้ยังไม่มีนะครับก็ สร้างขึ้นเรื่อยๆนะครับ รองรับทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็พุทธศาสนิกชนนะครับที่เลื่อมใสพุทธศาสนามา ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเห็นวิวนะคะเป็นจุดชมวิว นะครับ บริเวณที่เห็นด้านล่างนี้ก็จะเป็นบริเวณพืชสวนโลกนะครับ อ่าจะเห็นว่าว่าด้านหน้านั่นก็คือหอคำนะครับ หอคำก็ มีสถาปัตยกรรมเหมือนกับวัดทุกสิ่งอย่างนะครับ แต่ว่า ไม่ได้มีพระจำพรรษาอยู่นะครับ ก็เป็น สัญลักษณ์นะครับที่เอ่อเป็นพืชสวนโลกนะครับ หรือว่า ในการจัดงานการเฉลิมฉลองนะครับ อ่า รัชกาลที่เก้านะครับที่ครบ รอบการครองราชย์แปดสิบพรรษานะครับ อ่าวันนี้นะครับมีหมอกนะครับ หมอกหนา ก็เลยอาจจะไม่เห็นทัศนียภาพด้านล่างได้ชัดเจน นะครับ เราก็จะเห็นสนามบินแล้วก็จะเห็นทั่วเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แต่ว่าภูเขาลูกนี้นะครับก็อยู่ห่างออกมาจากดอยสุเทพ ซึ่งวัดพระธาตุดอยสุเทพจะเห็นทัศนียภาพของอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ได้กว้างและไกลกว่านะครับ แล้วก็เพราะว่า ดอยสุเทพจะมีภูเขาที่สูงกว่านะครับ ดอยคำนะครับ ณ เวลานี้ก็เวลาประมาณ แปดนาฬิกานะครับ ประชาชนทั่วประเทศไทยนะครับ ก็หลั่งไหลมาที่วัดนี้ ตามหลักความเชื่อที่แบบว่า ประสบความสำเร็จนะครับ ใครที่มาบนนะครับที่นี่นะครับ
แล้วก็เอาเหรียญนี้ไปวางไว้ที่อก ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขออะไร
พระนอนนะคะ ปางสายญาตินี้ก็จะเป็นพระประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ซึ่งโอ๊ตเองก็เกิดวันอังคารนะครับ
รีบไปบูชาหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดราชบูรณะได้สร้าง เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้พกติดตัวแขวนไว้ที่ตัวไว้ขออะไรทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินก้อนนี้เข้ามา ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จไปเลยครับ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกอย่าง ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
สำหรับคลิปนี้นะครับโอ๊ตก็คงต้องล่ำลากันไปก่อนนะครับ มาพบมาเจอมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วก็ไลฟ์สดนะครับสำหรับช่องนี้ก็เป็นช่องสำรองก่อนนะครับก่อนที่จะกู้ช่อง
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง แล้วก็ขอพรจากท่าน
เก่าคืนได้นะครับ
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด
ขอบคุณและสวัสดีครับ
เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อ